สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเลือกท่อนพันธุ์มันสิไปปลูก ว่าแบบใดปลูกแล้วมันสิงาม หัวดี เกิดดี นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ ก็ได้อยู่ดอก แบบนี้นี่บ่มีพลาด นี่พี่น้อง ถ้าแบบนี้บ่ดีพี่น้องนี่ นี่ แบบนี้มันเป็นเพลี้ยลง ให้ตัดถิ่มเด้อ บ่เอา พอไปปลูกอีกมันก็เป็นอีกคือเก่า แต่แบบนี้ดีพี่น้องนี่ นี่เบิ่งท่อนพันธุ์ที่บ่เป็น
ตาถี่
ตาถี่ๆ แบบนี้นะครับเนี่ย เบิ่งตัวอย่าง ก็เอาประมาณ แบบนี้มันจะได้หลายท่อนอยู่พี่น้อง
มันสมบูรณ์
มันสมบูรณ์ดี มันสูง นี่เบิ่งต้นมันติล่ะ ถ้าปลูกได้แบบนี้นี่ หัวนี่สิดี นี่หัวมันสิดี ต้นมันก็งาม ได้สองแบบ อันนี้เป็นก้านแดง 81 ลำนี่สิบ่ค่อยแตกง่าเด้พี่น้อง สิสูง ง่าสิบ่ค่อยแตก ลำสิงาม ถ้าปลูกได้แบบนี้เนี่ยสิได้ลำงาม แล้วก็หัวก็สิดีพร้อม เพราะว่าเป็นพันธุ์มันที่ได้รับความนิยมสูงอยู่ เลยมาบอกความรู้กับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังนะ เพราะว่าแถวนี้มันงามก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าถ้าปลูกได้แบบนี้เนี่ย หัวนี่บ่ต้องผิดหวังดอก หัวนี่บ่ต้องห่วง นี่ เบิ่งมันโผล่ขึ้นมาก็ฮู้ครับ นี่ เพราะว่าหัวมันก็ดี ถ้าปลูกแบบนี้ มันขึ้นอยู่ว่าปลูกได้แบบนั้นบ่ แบบนี้บ่หั่นล่ะ เป็นความรู้เกษตรกรมันสำปะหลัง
เน้น
เพราะว่าถ้าได้ลำที่ดีไปปลูกแล้ว มันใหญ่ขึ้นมามันก็สมบูรณ์ ถ้ามันสมบูรณ์มันก็เฮ็ดให้หัวมันดี ผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้น ถ้าเราเอาลำบ่ดีไปปลูก มันก็เฮ็ดให้มันเกิดมาบ่งาม ต้นกิ้งฟิงกิ้งฟิง เห็นดิ บ่สดชื่น การเป็นหัวก็สิบ่ดี การคัดท่อนพันธุ์เนี่ยก็สำคัญคือกัน เป็นขั้นตอนแรกคือกันครับ การเฮ็ดท่อนพันธุ์เนี่ย ก็เลยมาแนะนำว่านี่ต้องเอาท่อนพันธุ์แบบนี้ ถ้ามันเป็นเพลี้ยแบบนั้นก็ตัดถิ่ม เอาท่อนเทิงท่อนล่างก็ได้ อย่าไปเอาท่อนที่มันเป็นเพลี้ยนะครับ เน้นนะครับ ตาถี่ๆ บ่เป็นเพลี้ย ตางามๆ แบบนี้ เน้นๆ โลด
เกิดขึ้นมาแล้ว
แข็งแรง มันสิเกิดดี นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ